งานวันนี้เป็นไงบ้างอภิมหาสงกรานต์กับ King Power
อภิมหาสงกรานต์จาก King Power นะคะ King Power รางน้ำก็สนุกมาก ก็คือเราเรียกว่ามามอบความสุขให้ทุกคนในวันหยุดกันนะคะที่ทุกคนไม่ได้อยู่กัน
ลุคของเราวันนี้เป็นไงบ้าง
ลุคของโบวันนี้เมื่อตอนกลางวันค่ะเขาบอกว่าโบเป็นแขกกรุงเทพ นั่นแหละค่ะเขาบอกกรุงเทพก็คืออยู่ในรถนกยูง ค่ะก็จะแบบมีดอกไม้มี ลำแพนมี เป็นของที่ผักกาด
อากาศเย็นสบาย
ค่ะ
เรา
สบายมาก ฉันสู้มากเนี่ยประเทศไทยไม่ร้อนเลย
ให้โบเชิญชวนหน่อยค่ะ
ไม่ร้อนจริงเหรอ
ได้ค่ะ ไม่ถึงที่16
ใช่16
16ค่ะก็เชิญทุกคนนะคะแค่เมื่อกี้บนเวทีอ่ะเหมือนมีใครสักคนพูดถึงเป็น15
เออ
16เนาะ
ยืนยัน
เอานั่นไม่ต้องมาไม่ได้
ของการเล่นแบบ
ได้ละตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่ 16 เมษายนนี้นะคะเชิญทุกคนมาที่ King Power รางน้ำค่ะเพราะว่าคุ้มมากๆค่ะเขามีแบบ สินค้าทั้ง King Power เนี่ยลดทั้งหมด 25% โหเยอะมากนะคะแล้วก็มีร้านค้าต่างๆเลยก็คืออีก 50 ร้านค้าเลยให้ทุกคนได้มาสนุกกันแล้วก็ทุกวันเนี่ยก็จะมีรถแห่ ขนลูกพักดารานักแสดงเนี่ยมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะมาเลยนะจ๊ะ
โบอวยพรงานหน่อย
ได้ สงกรานต์ปีนี้ ก็ เหนื่อย
อ๋อ
เดินมาไกลมาก
เอเนเจอร์เยอะเยอะ
สงกรานต์นี้นะคะทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็เรื่อง ความปลอดภัยในการใช้ชีวิตนะคะขับรถขับรานี่ก็มีสติอย่าดื่ม เครื่องดื่มที่ มันเมาเยอะจนเกินไปดื่มได้แต่อย่าเยอะนะคะดูแล ความปลอดภัยของตัวเองด้วยแล้วก็กับรถนะคะหมู่ผู้ใหญ่นะคะหรือว่าคนที่เรารัก ถ้าไม่มีคนไกลก็มองคนใกล้ๆแล้วก็รักกันให้มากๆค่ะ
สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนจ๊ะ
สงกรานต์นี้ขออนุญาตหนีประเทศไทยไปญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ
ไปกลับทะเล
ไปกับอะไรค่ะ
หนีร้อนหรือตู้เย็น
อยากไปเที่ยวบ้าง แล้วทำไม
ใช้เราทำงานใช้เราทำงานด้วยไหม
คะ
ทำงานไปด้วยไหมทำงานถ่ายไหม
ก็ไม่ยุ่งแล้วกัน อาทิตย์นี้ขอพักผ่อน กับวันที่17ขออนุญาตหนีไปก่อน
ถือว่าเป็นพักผ่อนจริงๆเลยใช่ไหม
พักผ่อนจริงๆครั้งแรกในรอบหลายปี อันนี้คือตั้งใจเลย ปุ๊บปั๊บค่ะ ปุ๊บปั๊บมากเพราะว่าตอนแรกอ่ะมีงานวันนี้แล้วคิดว่าคงไม่ได้ไปไหนแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอรู้ว่าเฮ้ย2 3เราหยุดนี่นะก็เลยลองมาเลยไป
อันนี้คือว่างก็ไปทะเลด้วย
แต่พี่เล็กก็มีไปก่อนแล้วค่ะ
อันนี้เขาไปพักกับเราด้วยหรือว่าเขาไปถ่ายของเรา
ไปเขาไปกับครอบครัวค่ะมีครอบครัวเพื่อนๆอีก8ครอบครัวค่ะไปเป็นทัวร์ใช่ไหมไม่เรียกว่าทัวร์ค่ะ ก็ ไม่คาดหวังจะได้ไม่ผิดหวัง เพราะคนเยอะ ก็จะเยอะ
เราก็ไปจอยกับเขา
ใช่เราเน้นจอยเน้นปล่อยใจเน้นนอนตื่นนั่งรถกินข้าวนอน
อยู่กรุงเทพไปแล้ว
เอออยู่กรุงเทพไหม
อยู่กรุงเทพไหม
จริงๆอ่ะจริงๆตอนแรกคิดไว้แล้วว่าถ้าอยู่กรุงเทพคงแบบไปขอนแก่นไม่ก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาที่ King Power ดังแล้ว
ล่าสุดได้ดูละครพี่เขายัง
ดูแล้วค่ะแซ่บ
เป็นไงบ้าง
นะ
ตัวจริงกับตัวในละครมันต่างกันไหม
เบามาก
เบาไม่ถึงในละครหรือว่าตัวจริงเบามาก
ในละคร
อ๋อ มีบิวนะเรา
คะ
มีบิวนะ
เปล่า ไม่ก็ค่ะแซ่บแซ่บก็ต้องแซ่บไป เขามีเหตุผลของเขา
เออชื่นชมความแซ่บของเขาไหม
ชื่นชมแล้ว
บอกว่า
บอกว่าโอ้ย ชอบ
ฉากนี้เป็น love scene
มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ realistic เนาะชีวิตจริงอะไรเงี้ยคือชีวิตคนเรามันไม่ได้แบบใส่สะอาด100%ทุกคนมีผิดพลาดกันได้
แต่โบเข้าใจใช่ไหมโบเข้าใจเขาใช่ไหม
แล้ว
เรื่องที่
ใช่
เข้าใจ รอดูเรื่อง โลกหมุนรอบเธอดิ
เอาคืนเหรอ
อ๋อ เอาคืนกันเหรอ
ไม่ได้ว่าคือเราเป็นการทำงาน
อ๋อ
คิดว่าว้าวแล้วมีว้าวกว่า
ไม่ถ้าปกติ love scene เขาก็มาขอแบบบอกเราไหมว่าเรื่องนี้ love scene เยอะมากเลยนะอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะเป็นอาชีพค่ะ
เออ ไม่แต่ปกติเราเป็นคนแบบแม้กระทั่งเขาชมปลาเราก็ยังไปหึงไง
อันนั้นมาในชีวิตจริง
อ๋อ
ถ้าสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นในชีวิตจริง
เออเออ ละครมาแน่
ฟ้าไม่ยอม
โบแล้วโบคิดไหมว่า ถ้าอเล็กมันแบบเป็นอย่างนั้นในชีวิตจริงอ่ะเราจะจับพิรุธเขาได้ไหม
จับได้อยู่แล้ว
ไปคุยโทรศัพท์ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
จับได้มั้ง ไม่รู้อ่ะหนูว่าสุดท้ายแล้วคนที่ทำผิดมันมีพิรุธ
เออ
แล้วเซนส์ผู้หญิงมันแบบ
แรงเนาะ
มันไม่ผิดอ่ะมันมองออกหมดว่าใครชอบแฟนเราหรือเปล่าหรือว่าใครแบบมาองมาอ้อนแฟนเราแล้วก็แบบดูออกหมด
แล้วแฟนเรามันหล่อด้วยดิ
ก็เหล่ท่อขนาดนี้
ถ้าสมมติมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นหาเรามีวิธีจัดการยังไงกับพี่โบเมลดา
ก็คงจ้างพี่วิน
อ๋อก็คือไปตาม
พี่วินกระทืบสิคะ
ใจเย็นนะ
กระทืบเท่านั้นที่จะจบแล้วก็จ่ายตังค์ให้ตำรวจเงียบ
เออ
ธุรกิจสีเทาเลย
เออ
ไม่แล้วมีแซวกันไหมว่าแบบว่าพี่เล็กทำอย่างเงี้ยโบต้องจัดการอย่างนี้นะอะไรเงี้ยมีแซวกันไหม
ในละคร
เคยแซวกันค่ะพี่เล็กก็เคยแซวหนูเหมือนกันถ้าเกิดขึ้นจริงเขาก็ไม่เอา
เออ
ไม่มีใครเอาอยู่แล้ว
เขาก็จะสร้างมาเหมือนกัน
เขาคงจ้างเหมือนกัน เป็นนักปืน ไปเรื่อยห้ามสิ
เออ
แสดงว่าตัวจริงน่ารักกว่าในละคร
ก็ไม่
ไม่เออ
ยังไงนะคะ
หมายถึงว่าเขาน่ารักกว่าในละคร
ไม่นะไม่เป็นเหมือนในละคร
เขาไม่ได้เป็นอย่างในละคร
ไม่รู้
เรา
เขาน่ารักแต่ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังไม่รู้
เอา
เพราะเราไม่ได้เป็นคนแบบค้นตัวแบบหรือว่าอะไรแต่พี่เล็กเขาน่ารัก
แต่ใจเราดีไง
เซ็กซี่อยู่แล้ว
แต่ตอนนี้เต้นไม่ทำงานใช่ไหม
มันก็มีทำมันก็มีรู้มาบ้าง
โอ้ย
เออ
เดี๋ยว
รู้ว่า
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 พูดไปเรื่อย
ไปเรื่อย
เออ
โอ้เท่ากับ
โอ้ต้องกลับไปเรื่อยแล้วเนี่ย
แต่ไม่ใช่เขาเข้าห้องน้ำแล้วเราเอาหูแนบนะ
โอ้โห
มีไหมเนี่ย
ไม่ต้องแนบก็ได้ยิน
ได้ยินเสียงอะไร
คนหูดีกับสีดัง เป็นคนหูดีอ๋อ
แต่หลายคนก็ชื่นชมว่าเขาค่อนข้างรักไม่หยุดไม่หย่อนเลยเวลาเขาถ่ายรูปอะไรต่าง
ก็ข้างบ้างก็ดีแล้วค่ะ
ๆเราชอบไหม
เอาอะไรไปเอาอะไรไป
ชอบ
เอาอะไรไปป้ายเขาหรือเปล่า
หนักไม่ตา
พุทธานีเออ
รักคุณ
เออ
อาหารนี้เลย
แล้วเป็นคาถาจริงด้วยนะ
เออ
ค่ะ
ไปเรื่อยจริงอ่ะ
เรียกว่าเขาเรียกว่าสม่ำเสมอเสมอไปใช่ไหม
ค่ะก็สม่ำเสมอต้นเสมอปลายบ้างบางครั้งเราก็ต้องมีเตือนว่าเริ่มแล้วนะเริ่มแบบไม่นิ่งๆแล้วนะไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
อ๋อ เตือนด้วยเหรอ
คือทั้งคู่ค่ะช่วยกันพูดเพราะว่าคนเรามันรู้จักกันแรกๆมันจะมีความรักเล็กๆพอผ่านเวลาไปก็จะมีความแบบ ลืมอะว่าสิ่งนั้นเคยทำเขาน่ารักตรงนี้เคยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบ้าง
ใครเตือนใครเยอะกว่ากัน
ผลัดกันพอๆกัน
เตือนแล้วเขาเตือนแล้วเขาเตือนไหม
มันเป็นอาการ
คือเขาบอกเออ
เอ้า
เอออะไร
มันเป็นอาการของความรัก คือจางที่เราโบ
ก็คือการแต่ความรักที่มีอยู่ในใจเออล้นออกปาก
ก่อน
ไหลออก
ไหลออกหู
เหลือเหรอ
รอดูภาพหวานๆที่ญี่ปุ่นแล้วกันเนาะ
รอคอนเทนต์ทาง
ไม่แล้วเรารู้สึกโชคดีไหมที่ได้คู่นี้ แต่ว่าเพราะ
ดีว่าเขาเคยเป็นสามีแห่งชาติ
เออ
อันนี้เราห่วง
น้อยฟัง
ความน่ารักของอะไรรู้แบบ
เขาเป็นคน ใช้คำว่าอะไรดี
กินเก่ง
เราน่ารัก
เอาไม่เก่ง
คนน่ารักแหละคนน่ารักแบบมีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมดในตัวเขาเลย
โอ้ย โอเค
โอเคนะคะ
โอเคครับ